น้องๆทุกท่านค่ะ สวัสดีใน ยามค่ำคืนของวันเสาร์เอ๊ะตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ วันเสาร์ที่เก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มาพูดคุยทักทายกันก่อนนอนนะคะเพื่อนๆ พูดคุยทักทายกันก่อนนอนค่ะ อันนี้ต้ม <laughs> ต้มน้ำอาบค่ะเพื่อน อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่นะคะ ก็ยังเย็นอยู่เนาะ นี่แหละค่ะก็ ต้มน้ำอาบก่อนค่ะ สวัสดีท่านแรกนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาขอบคุณท่านที่มาจอดไว้ให้ค่ะ นี่แหละอากาศหนาวเย็น อากาศเย็นๆค่ะ ก็เลย เราต้องต้มน้ำอาบเอาเนาะ ไม่อาบน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวไม่สบายเอา เพราะว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใช้ฟืนนี่แหละค่ะ ใช้ฟืนต้มน้ำต้มน้ำอาบ หม้อ <laughs> หม้อต้ม <laughs> ดูหม้อเลยนะคะ บ่งบอกได้นะคะ ถึงถึงอายุการใช้งานเนาะ จะต้มวันหนึ่งหลายรอบค่ะ สวัสดีค่ะน้องอาชิ จะต้มวันหนึ่งหลายรอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสามรอบ เพราะว่า จะอาบน้ำอุ่นนี่ค่ะ มีจะมีอยู่มีน้องสองคนแล้วก็ตัวเราเองและพี่สาวเขาไม่อาบค่ะ พี่สาวก็จะอาบน้ำเย็นได้เนาะแต่เราไม่อาบนะคะ เราก็จะอาบน้ำอุ่นกัน สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ มาพูดคุยกันทักทายกันนอนค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ แล้วก็มาพูดคุยกันก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะ วันนี้ก็อาบหมดอาบหมดทุกคนเนาะแต่ทีนี้แต่ ว่าเมื่อกี้ต้อง ไป ไปวัดมาเนาะเราต้อง มาล้างล้างตัวสักนิดหนึ่งค่ะ เลยต้มน้ำอุ่น ก็จริงๆแล้วก็อาบแล้วล่ะค่ะแต่ทีนี้ พอดีไปวัด ไปวัดไปฟัง ไอ้นะไปฟัง ฟังพระเนาะไปฟังพระสวดอภิธรรมพอดีเข้าไปวัดได้ว่า เราไม่ได้ไลฟ์สด ก็ไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงภาพให้ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปเข้าไปสักการะ สัง ปู่ที่มรณภาพไปเนาะ ที่ ไปก่อนปีใหม่นะคะ นี่นะคะก็ครบห้าสิบวัน เดือนกว่าเนาะครบห้าสิบวันเมื่อเมื่อเมื่อสามวันก่อนนะคะ ก็จะ ก็จะมีทำพิธีกันเนาะ ครบห้าสิบวันทำบุญตักบาตรกัน แล้วก็เลยแวะเข้าไปสักการะค่ะวันนี้ ท่านมรณภาพมาละก็เดิน เข้าไปสักการะก็เลยวันนี้ก็เลยเข้าไปไหว้สักการะท่านนะคะ สวัสดีทั้งห้าท่านนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ โอ้ย แสบจมูกมากๆเลยค่ะมันมันลมเลยเนาะพอลมแล้วมันก็จะแสบจมูก อากาศเย็นนะคะเพื่อนๆเนาะพออากาศเย็น แล้วก็มาลมอีกอย่างเงี้ยค่ะ ลมอีกมันจะทำให้แสบโพรงจมูกนะคะทุกท่านเนาะ เพราะอากาศมันจะแห้งค่ะอากาศจะแห้งมากๆเลย แล้วก็รักษาสุขภาพกันหน่อยนะคะนี่ลมจะแรงค่ะ ลมแรงจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ดู ดู ไฟนะคะเพื่อนๆดู ดูลมพัดไฟนะคะสวัสดีทั้งหกท่านค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้พูดคุยกันท่านไหนอยากจะพูดจะคุยก็ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยค่ะบางทีเจ้าบ้านไม่มีเพื่อนคุยนะเนาะมันคือไม่มีเพื่อนคุยไม่มี เราก็ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะแต่พอพี่ๆน้องๆนะคะคอมเมนต์เข้ามา เขียนเข้ามาพูดคุยมันก็ เนาะเราก็จะเออ มีอะไรให้คุยเนาะ มีอะไรให้คุยเยอะค่ะ พอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามามันก็จะมันเหมือนเป็นจุดนะคะเป็นจุดจุดประเด็นขึ้นมาน่ะเนาะ เราก็จะมีอะไรให้คุยไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะน้องอาชีพไม่เป็นไรค่ะเราก็คุยไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะคุยไปเรื่อยๆนะคะพอถึงเวลาเราก็ลง นี่ค่ะมามาต้มน้ำเนาะเมื่อกี้นี้ก็ทำข้าวให้หมามีเอ่อหมาทั้งหมดอยู่ หกตัวนะคะ นี่ค่ะมีทั้งหมดอยู่หกตัว หาที่นอนแล้วค่ะ เพิ่งทำข้าวให้เขาเสร็จอะค่ะแล้วก็เราก็มาขึ้นไลฟ์ต่อ แล้วก็มาตั้งน้ำต้มน้ำไป ล้างล้างหน้าล้างตานะคะ <laughs> ใช่ค่ะไม่มีเพื่อนคุยบางทีเราไม่มีเพื่อนคุยเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะแต่บาง ช่วงไหนมีเพื่อนคุยเราอ่านคอมเมนต์เออเราก็ได้คุยไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเนื่องจากว่าเราเองเราก็ไม่ค่อยได้ไปหาใครเท่าไหร่พักหลังๆไม่ค่อยได้ไปคอมเมนต์ใครแต่ไปบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะแล้วตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ขึ้น ขึ้นไลฟ์เยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ แล้วก็ เออ มัน มัน เนาะ เขาก็ไปตรงที่มันมีประเด็นน่ะนะคะ มันมีประเด็นสนุกสนานน่ะเนาะ ที่เขาได้พูดได้คุย อะไรอย่างงี้ ไปตามข่าวตามอะไรกัน แต่เราก็คือพูดคุยทักทายกันประสาบ้าน ๆ อย่างงี้น่ะค่ะ เพราะว่าเราอยู่บ้าน ๆ เนาะ ชีวิตบ้าน ๆ อยู่ทุ่งนาเรานี่แหละค่ะ อยู่ทุ่งนาเราก็ ถามว่ามีเพื่อนคุยเยอะไหม ไม่หรอกค่ะ ไม่ ไม่มีเพื่อนคุยเลย ก็ที่คุยก็นี่แหละค่ะ เพื่อนจาก Social นี่แหละ เรา เราไม่ค่อยได้ไปหาใครค่ะ เพราะว่าเราอยู่ตรงที่เราอยู่มันก็ห่างไกลจากเพื่อน ๆ อยู่เนาะ จริง ๆ มันก็สงบดีนะคะ สงบ มันสงบดี เราก็ทำ กลางวันเราก็ทำงานไปเรื่อย ๆ ค่ะ มีอะไรเราก็ทำไป แต่งานมันมีทำตลอดน่ะค่ะ แต่นี่จำ เรา เราไม่มีแรงทำเท่านั้นแหละค่ะ ไม่มีแรงทำ หมดแรงทำ เราก็หยุดแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> เออ เนาะ สวัสดีทั้ง สิบ ท่านนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลก์ ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทั้ง บ เบื้องหน้า เบื้องหลัง แล้วก็เบื้องบนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย เนี่ยค่ะ ก็มา แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลยค่ะ สะดวกลงมาก็ ถ้าสะดะ ถ้าสะดวกลงมาก็ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลยค่ะ นะ ก็ต้มน้ำอาบอะเนาะ น่ะค่ะ ไม้น่ะเป็นไม้กระดานนะคะ ไม้ปูพื้นเนี่ยเนาะ มันผุค่ะ มันผุก็เลยเอามาทำฟืนเลย มันผุหมด ด้วย ด้วยกาลเวลานะคะ มันนานอะเนาะ ใช้นาน อันนี้หวดนี่ไม่ใช้แล้วค่ะ หวด เพิ่งจะโยนไปเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวจะเอาลงไป เอาไปทำตะกร้าปลูก ปลูกต้นไม้ค่ะ เพาะต้นไม้ หวดนึ่งข้าวเพิ่งโยนลงไปเมื่อช่วงบ่าย ๆ นี้ค่ะ มันใช้ มันใช้ไม่ค่อยได้แล้วเนาะ นั่นแหละค่ะ มันเย็นแล้วเรา เราก็ เอ่อ เราก็ เดี๋ยวเอาไปเพาะต้นไม้ เออ มัน มัน มันมีน่ะค่ะ มันมี มีค่ะ มี ๆ มีค่ะ บางคนก็เจอค่ะ เจอ ปลอม ปลอมช่องกัน อะไรอย่างงี้น่ะค่ะ แต่เราต้องระวังอะเนาะ มีค่ะ มี ปลอมชื่อ ปลอมชื่อ เอาชื่อคนอื่นมา อะไรนะ ม อัป เขาไปเอาชื่อคนอื่นมา ไปคอมเมนต์เนาะ ไป ไปปลอมชื่อเป็นคนอื่นเนี่ย คือมันมีค่ะ เรา เรายังเคยเจอเลยค่ะ เคยโดนนะคะ เพื่อนน่ะค่ะ เพื่อนน่ะโดน เพื่อนโดนเนาะ ก็ ก็จะเอาชื่อนั่นแหละค่ะ ชื่อช่องนั่นแหละไป แล้วก็ไปคอมเมนต์บ้านอื่น อะไรอย่างงั้น มันมีค่ะ ม มีจริง ๆ คนพวกนี้บาง บางทีเนี่ยค่ะ เข้า เนาะ จิตใจเขา เขาคิดแต่สนุก ๆ นะคะ อืม นี่มันแบบมันมีค่ะ มันมี คนที่ไป hack เอาช่องคนอื่นไป ไปปลอมชื่อคนอื่นเขานั่นมีค่ะ มี ทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะค่ะ มิ มิจฉาชีพเยอะ แล้วก็ ก็ปลอมอะไรกันเยอะ เรายังเคยเจอเลย เคยเจอ เคยเจอในช่อง LINE เนาะ ยังบอกว่า โอ้โฮ ดูแล้วดูโพรไฟล์ด้วยนะ ดีมาก ๆ เลยนะ ดีมาก ๆ เลย แล้วทีนี้มันก็ เราก็เจอแบบว่ามัน คือ เขาบอกว่าไม่ใช่ช่องปลอมนะ ช่องจริงนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราเข้าไปแล้วก็จะเปลี่ยนหน้าโพรไฟล์คนอื่นขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ย แบบพอนั่นเรา คือมาขอเป็นเพื่อน เพิ่มเราเป็นเพื่อน อะไรอย่างงี้ มัน มันมีค่ะ มันมีมิจฉาชีพมันมีเยอะค่ะ ก็เพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เราอยู่ตรงนี้นะคะ เรา เราไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะเจออะไรเนาะ จะเจอคนมาแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย มันมีค่ะ มิจฉาชีพจะเยอะนะคะ ก็ระวังกันเนาะ แม้แต่ตัวเราเองเรายังเจอเลยค่ะ เจอมิจฉาชีพจะเยอะเหมือนกันค่ะ อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลก์ ทุกกำลังใจค่ะ โอ้ย เริ่ม <chuckles> เริ่ม อัน หนังท้องตึง หนังตาหย่อนแล้วล่ะค่ะเนี่ย เริ่มแล้วค่ะ เริ่มตาเริ่มปรือ ๆ แล้วค่ะ เพื่อน ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ ค่ะ ก็จะขึ้นไลฟ์ไม่นานมากเนาะ ต๊อกแต๊ก ๆ เนี่ยนะคะเนี่ย ไม่มาแล้ว เรีย เรียกตัวเล็กมา ตอนไปหาที่นอนแล้ว <giggles> นะคะเนาะ เอ่อ ตัวสีดำนะคะ นะคะ อืม นะ ซนมาก ๆ เลยค่ะ นี่แหละ เราก็จะอยู่เนาะ อยู่ <chuckles> อยู่คนละฝั่ง มาตรงนี้ เพราะว่าเราใช้ฟืนต้มเนาะ ควันมันโขมง ควันโขมง มันมีควันมันเยอะ เราก็เลยเอามาต้มฝั่งนี้ค่ะ มาต้มน้ำฝั่งนี้ แต่มันกำลัง กำลังจะร้อนแล้วล่ะค่ะ ไอกำลังขึ้นนะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็พูดคุยกันเท่านี้ ก็อันไลฟ์นี้ก็จะเอาสัก ไลฟ์สัก สิบห้า นาทีก็พอนะคะเพื่อนๆเนาะ เอาสัก สิบห้า นาทีก็พอ ตอนนี้ก็ได้ สิบสอง นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ต่อมาเพื่อนหนูบอกว่าจะ อ๋อ แม่ยังไม่ได้ทำให้ อืม มันมีนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ต้องระวังนะคะ คน คนที่ไปแฮ็กคนอื่นเนี่ยค่ะเนาะ คือ คือพวกนี้เขาไม่ ไม่กลัว ก็ไม่กลัวอะไรนะคะ ไม่ เขาไม่มีความจิตใต้สำนึกเขาไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีหรอกพวกนี้นะ ถ้าเขามีจิตใต้สำนึกเขาคงไม่ไปปลอมคนอื่นของคนอื่นหรอกค่ะ เขาไม่คิดว่าคนอื่นจะเดือดร้อนหรอกเนาะ นั่นแหละ เขาก็ เขาก็ทำ เขาก็ทำไปหมดนั่นแหละ เพราะจิตใจพวกนี้นะคะ มันคือเขาไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนอะไรพวกนี้นะคะ เขาไม่สนใจ เขาก็เลย เออ มัน เนาะ อยากทำเขาก็ทำ ทำ คือใครจะเดือดร้อนอะไรเขาไม่สนทั้งนั้นแหละค่ะพวกนี้ เพราะความอะไรนะ ผิดชอบชั่วดี พวกนี้ไม่รู้ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่คิดถึงใจคนอื่นค่ะ ไม่คิด ไม่คิดถึงใจเขาใจเราเนาะ ไม่คิดว่า เออ ใครจะเดือดร้อนอะไรก็ช่างอะไรอย่างนี้ เขาไม่คิดอะค่ะ ไม่งั้นเขาคงไม่ปลอมช่องคนอื่นไปหลอกคนโน้นคนนี้หรอกค่ะ ถ้าเขามีจิตใต้สำนึกอะเนาะ อืม เขาไม่มีจิตใต้สำนึกค่ะ เขาถึงทำพวกนี้นะคะ ก็เราก็เองเราก็ระวังหน่อยนะคะเพื่อนๆนะเนาะ แต่เออ มันก็ถึงว่าเนาะ คนมันจะทำต่อให้เราระวังแค่ไหนนะคะ ก็พวกนี้เขาจะเก่งนะคะ เก่งพวกคอมพวกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้วิธีนะเนาะ อืม เพราะพวกนี้มันจะหลอกเก่งมากๆเลยค่ะ พวกนี้ มันก็จะทำ มันก็จะทำนั่นแหละ อืม ตอนนี้ก็ได้ สิบสี่ นาทีแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ ระวังคือระวังทุกทางนั่นแหละค่ะ ระวังทุกทาง save ตัวเรา save คือคนรอบข้างด้วยเนาะ เพราะว่ามัน มิจฉาชีพมันเยอะจริงๆค่ะ เราก็ต้องระวังไว้ด้วยค่ะ
ใส่มันสิเฮ็ดไปไสมาไสบาดนี้
ฮะ
มันสิเฮ็ดไปไสมาไส
โมโหคือกัน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยังโมโห
โอ้ยนี่ตรงแต่เงิน
<chuckles> เอาล่ะ
ไปว่าซั่นมันสิไปรู้จั่งใด
สำหรับไลฟ์นี้นะคะ เจ้าบ้านก็จะขออนุญาตลงก่อนนะคะ ก็เอาไว้ไลฟ์หน้าเจอกันใหม่เนาะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ ไลฟ์นี้ก็โชคดีมีสุขทุกๆท่านค่ะ ราตรีค่ะ
แล้วว่าเห็นหยังอันหันหามมันมักสัง